นำรถยางเร็วนะเลยแกมา เกี่ยวเบอร์ไอ้นั่นมาที่ไหนสมุด ความตำรวจเบอร์อะไรอย่าง มาเดี๋ยวเอาตั้งแต่เกิดมา
โอ้ผมเลยแกไปมาแล้ว
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคย
ที่ทำไมกินได้นะ กูลงไล่หมูเดียวอยู่ ลั่ง ไอ้น้องไม่กลัวไอ้น้องมาเนี่ย นี่เลยไม่กลัวกันเลยเรา อ้าวได้
เอ่อผมรบกวนแจ้งแขกอย่างด่วนนะครับตอนนี้มีพายุทางทะเลนะครับให้แขกรีบวิ่งนะครับตอนนี้พายุที่ป่าตองเกิดขึ้นแล้วนะฮะ ด่วนเลยครับตอนนี้มาจากทางทะเลมากฮะน้ำทะเลลดอย่างมากครับด่วนเลยครับบอกด่วนเลยครับให้แขกรีบขึ้นเลยนะครับ
ไปย่ออะไรไปไม่วิ่งขึ้นนั่นนั่นมันไปด้วยลูก นั่นแหละไม่ใช่แหละผมหักเลย นี่แหละตรงที่ก็อยาก
Run, run! Go, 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 go up, go up, run, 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 go back, go back.
ไอ้ไม่มี
โอ้ยมาอย่างเร็วเลย
ไอ้ไม่มีใครไปด้วย
คนนี้ไม่ยอมขึ้นครับไม่ยอมขึ้นวิ่งแล้ว
โอ้ยโอ้ยเร็ว โอ้ยตายแล้วไปไปเลย
น้ำท่วมหนุ่งเลยมัดเลยนุ่งให้ไหมนุ่งนุ่งให้ไหมนุ่งให้นุ่ง
โอ้ย โอ้ย
ไม่เคยเกิดครับเหตุการณ์นี้ไม่เคยเกิดครับ
โอ๊ยอะไรเนี่ยทำไมมันเป็นเงี้ย
ครั้งแรกในประเทศไทยครับ
ดูโรงแรมดูสิ
อีกขึ้นมาทันไหมน้อง
ขึ้นมายัง มึงแน่พี่ โอ้ขนลุกพี่พุ่น ขึ้นไปฮอดบ้านของมึงแน่คุณเลยก่อน
โรงแรมเกียงเรือน
น้ำอะไรมันมายังไงนะ
พายุเกิดพายุที่ป่าตองครับ
โอ้ น่ากลัวเป็นที่โคลนขึ้นมาหมด
นู่นเรือเรือทหารเรือทหารล่วงเลยนะ เรือทหารล่วงเลยอ่ะ
เลยนะคะ
ดีนะพี่เทิดโทรมาบอกก่อน นี่ดีนะพี่เทิดโทรมาบอก
นึกว่าดูอะไร
ฮะ ฮะ
ใจอยู่บ้านที่ไม่นั้น
โอ้ใช่ โทรห้าดิโทรห้าดิ ตัวโลเรือไปแล้ว
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ หมดเลยแต่ตั้งแต่แต่วางโน้นมันแห้งนะ
ไม่ไม่ผมมาดีผีผมเป็นตำรวจโทรมาจับกับ
ลอยเพียบเลย นี่ลอยอยู่เลยเมื่อกี้วิ่งอยู่เลย
เรือทหารไปแล้วหรือว่าไงจม
จมครับผมไม่เห็นเลยครับหายไปจากจอแล้ว หรือว่าเข้าไปในฝั่งแล้วก็ไม่รู้นะฮะ
ไม่ไม่ไม่เข้าความไปแล้ว จมไปแล้ว
เป็นทำมูเป็นไรบ้างฮะ ตะมูแห้ง
ฮะ
แห้งหมดเลย
เดี๋ยวดันเดี๋ยวดันขึ้นเดี๋ยวดันขึ้นก็เดี๋ยวดันขึ้นแล้วผมมันจะลงตั้งลักเดี๋ยวดันขึ้น
มันมาไหม
ไม่แน่ใจครับเพราะตอนนี้เราเอาชีวิตไว้ก่อน
อะไรเรือเรือเรือทหารก็จมเหรอครับ
ครับ
พี่เห็นแต่แรงกับตายหายนะ
ครับผมขึ้นมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆฮะ นี่ดีนะพี่ชายเป็นตำรวจโทรมาบอกก่อนว่ามีพายุ เลยเคลื่อนกันทันไม่งั้นแย่เลย
ไม่มีลมอะไรเลยเนี่ยมันไม่มีลมอะไรเลยนะ
ไม่ฮะอยู่ๆก็เกิดครับอยู่ๆก็เกิด You okay?
อยู่ๆมันก็มาเลยตอนแรกน้ำน้ำจะแห้งหมดเลย มามาเลี้ยงแถวเข้าไปเลยเนี่ยมา
ผมเตือนก็แล้วให้วิ่งให้วิ่งไม่วิ่ง เขาอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นลงไปเรื่อยผมบอกสุดท้ายขึ้นมาขึ้นมายังวิ่งไม่ทันโรงแรมอะไรไม่ทันหมดมั้งครับเมื่อกี้ จมครับจมไม่เห็นเลยครับหายไปจากจอแล้ว หรือว่าเข้าไปในฝั่งแล้วก็ไม่รู้นะฮะ
ไม่ไม่ไม่เข้าคว่ำไปแล้ว ตมไปแล้ว
เป็นทำมูเป็นอะไรบ้างฮะ ตะมูแห้ง ฮะ แห้งหมดเลยตะมู
เดี๋ยวดันเดี๋ยวดันขึ้นเดี๋ยวดันขึ้นก็เดี๋ยวดันขึ้นแล้วผมมันจะลง
เออ
โรงแรมท่วมมาแล้วครับตอนนี้ไม่เหลือ
มันก็จมเหรอครับ
ครับไม่อยากจอแล้ว
อ๋อมันมันจะอยู่เล่นอยู่อย่างนี้เหรอเล่นแถวนี้เหรอ
จะจอดอารักขาอยู่ตรงนู้นนะฮะแต่ว่าตอนนี้ไม่เห็นไม่แน่ใจว่าเข้าเข้าฝั่งหรือว่ายังไง จมนะฮะเห็นเนี่ย
มันจมได้ไงฮะ
ให้ดูพี่เห็นแต่แรงกับตายหา
ครับผมขึ้นมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆฮะ
อยู่ๆก็มาเลยอย่างนี้
You okay?
อยู่ๆมันก็มาเลยตอนแรกน้ำน้ำจะแห้งหมดเลย มามาเลี้ยงแถวเข้าไป
ผมเตือนก็แล้วให้วิ่งให้วิ่งไม่วิ่ง เขาอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นลงไปเรื่อยผมบอกสุดท้ายขึ้นมาขึ้นมายังวิ่งไม่ทันโรงแรมอะไรไม่ทันหมดมั้งครับเมื่อกี้ ไม่ผมไม่มีพลุแต่ผมมีพลุจุดได้ดูแล้วเมื่อกี้มันไม่ทันเสื้อถอดบกแล้วยังไม่ทัน
พ่อแล้วเองไปทำงานที่ไหนนี้นะ เอง ผมไม่ได้เลยอะ
แอมตอนนี้มองว่าเห็นแค่หลังคานะครับท่วมหมดแล้วนะฮะ ซึ่งบริเวณทั่วๆไปก็เหมือนเหมือนกันนะครับผม เนี่ยฮะ เห็นนักท่องเที่ยวแล้วนะครับหนึ่งคน
นี่น้อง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 เมื่อกี้หลังคาตรงนี้ขึ้นไปถึงหลังคานั่นเลย
ตัวไม่ได้น้องสัญญาณหมดแล้ว
พวกหนูขอเล่นเรียกน้องอย่างนี้เรียกแมวไปตรงครับ วันนี้ป้า
เออบินนะ
ครับนี่ก็ท่วมไม่เหลืออะไรแล้วนะครับผม
เป็นเป็นอีกรูปแบบนึงเลยใช่ไหม
ครั้งแรกนะครับในประเทศไทยครับไม่เคยเกิดครับ
ครั้งครั้งแรกในชีวิตกันแล้ว
ครับผมในชีวิต ตรงนี้เป็นวังน้ำวนครับ
อ่าแล้วเริ่มจะปกติเลย
ตอนนี้น้ำก็เริ่มถอยกลับเหมือนเดิมครับ
มันเริ่มเริ่มต้อยกลับเลย น้ำเหมือนกับน้ำท่วมบ้านเรามันนั้นน้ำท่วมต้นตูนมันนี่บึบเดียว
โดนเรือตะลุมปุกนะ
เออไม่ตั้งเลย
เงียบเลยปีไม่จริงเลย
นั่นน่ะมันเริ่มต้อยน้ำแต่เริ่มต้อยแต่เริ่มมันเริ่มยกเลยน้ำ
ช่วงน้ำแมวได้มันห่อไปเป็นคืนนะ
แค่นั้นเลย
มันดูดเลย
มันจะเป่าวูดวูดวูดวนวน นั่นน่ะมัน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 จะเริ่มเงียบ ร่างกายจมเลย
จมหมดเลยป่ามงบาบิดเงียนหมด
อันเต้าอายุเลยไหม ฮะ
นาเฮ็ดนาฮัดเป็นโรยเมื่อกี้
ไฟ
ไม่เรื่อยอยู่เลย
น้องๆเอาไฟแช็กเลย ตอนนี้
สี่สิบ
อุทกภัยครั้งใหญ่ครับ
สี่สิบคืน ไม่ได้สัญญาณ
สัญญาณตอนนี้ทุกตัดหมดครับตอนนี้การสื่อสารไม่ไม่ไม่สามารถใช้ได้แล้วครับ ดูครับสิ่งของที่ออกมา จาก สถานที่พักนะครับ
เขาไม่ไม่เมื่อกี้ไม่ไม่เชื่อโกนูนะ ตายเลย ผมอยากผมอยากผมเมื่อกี้โกนูใช้โกนูโตขึ้นไปผมอยากปอกคุณอยู่เลย มันไม่เชื่อเรียบร้อยเลย ตายเลย
เลยอะไรโยไม่ใช่นะ
อิดอิด ภาพสิ่งของกระจัดกระจายนะครับตอนนี้
เลยฝรั่งตัวยิงนะตัวยิง มันสีน้ำตัดตาเลยข้าน้องบุกเดียวไปเลย
เห็น
เหตุการณ์ที่เราจับ ไม่ท่วมท่วมหมดแล้ว
เรือทหารสองลำสู้เลย
สุดเลยตรงนี้จอดตรงนี้
อ่า ตอนนี้ยังไม่เห็นเรือของ เจ้าหน้าที่ทหารเรือนะครับปกติจะมีอยู่สองลำนะครับที่ถวายอารักขา ยังมองไม่เห็นนะครับ
เพื่อเล่นน้ำเลงเลยพลังมันโกสิ
อันนั้นก็ต้นเผา ลงมาไม่ได้แล้วเมื่อกี้จะได้ลงมาได้แล้ว อันต้นเผามัน เมื่อกี้ก็อยู่ต้นเผาลงได้แล้วเนาะ
ครับตอนนี้น้ำก็เริ่มลดกับ